โย่สวัสดีทุกคนอยู่กันใน Rock Fruit นะครับผมแม่เกมอัปเดตแล้วสักทีนะครับเดี๋ยวเรามาทำของใหม่กันเลยละกันก็คือดาบ Shusui นะครับผมน่าใช่ละมั้งนะครับอ่ะเห็นแรกเลยนะครับผมดูไปแล้ว คาตานะใช่ไหมเอา อ๋อออฟบลู ออฟบลู ออฟบลู มา ต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้คาตานะมาแล้วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ให้เราไปที่เกาะใหม่นะครับเอ่อนี่ เกาะใหม่เกาะใหม่นะครับ ไปที่เกาะใหม่ตีเดี๋ยวนะใช่ปะ เกาะซอมบี้ เอ๊ะไม่ใช่ดิ หรือใช่ อันนี้ไม่ใช่ซอมบี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะน่ะ อันนี้ของอันอื่นนะไม่ใช่อันนี้ไอ้แต่อันนี้ก็น่าทำเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ตีได้ไหมอะ <laughs> ตีไม่ได้ตีไม่ได้ เกาะซอมบี้ ฝั่งนู้นปะ ให้เราตีอันนี้ต้องทำต้องทำอ่าอันนี้ก่อนนะไอ้ dark dark คาตานะเนี่ยต้องทำก่อนนะ ต้องหา orb ใช่ไหม orb ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ตรงนี้มันต่างกันปะวะ อันเดียวกันปะ orb สองเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ orb dark สองเปอร์เซ็นต์ orb dark สองเปอร์เซ็นต์ โอ้คนละอันกันเหรอ แล้วมันใช้อันไหนวะ <laughs> แล้วมันใช้อันไหนวะขออนุญาตดูก่อนนะครับ มันใช้ออฟอันไหนวะ อ๋อใช้โอเคใช้อันนี้นะครับ โอเคโอเค ไปไปฟาร์มกันนะครับขออนุญาตฟาร์มหนึ่งละกันนะ โอเคทุกคนมาผมก็ทำการฟาร์มจนได้ออฟมาแล้วนะครับนี่ นะครับผมไปให้เราไปทำกันเลยละกันนะ บอกเลยว่าฟาร์มแป๊บๆก็ได้แล้วนะแบบก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ตังค์ผมน่าจะพอมั้งเอ่อแสนล้านสิบล้านเอ้ยเจ็ดร้อยล้าน เจ็ดร้อยล้านก็น่าจะทำได้ครบอยู่หรือมั้งนะครับ สักครู่นะครับ แปดสิบห้าล้านใช่ไหม อ่ะได้มาแล้วนะครับนี่เป็น ดาบ dark ธรรมดาทั่วไปยังอันนี้ยังไม่ยังไม่ว่า ยังไม่ใช่ Shusui นะครับเป็นแค่ดาบ dark ปกติเฉยๆนะครับ skill ก็ประมาณนี้อ่ะให้เราไปทำดาบ Shusui กันต่อนะครับผม เอ่อตัวทำอยู่ตรงนี้สินะ มีดาบ dark ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ หัวกะโหลก อ่ะ หัวกะโหลกมีแล้วนะครับ orb dark นะครับ orb dark กับ อะไรอะ orb dark ผมขาด orb dark กับ อ๋อ บอสตัวนี้เหรอ โอเค โอกาสเท่าไหร่อะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มสักครู่แล้วกัน อ๋อ ใช่ครับ แล้วก็นี่คือวิธีการ เอ เอฟ เค นะครับ นี่ <laughs> เอ เอฟ เค แบบชิวๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม ผมไม่จะว่าดาบอื่นจะระยะเท่าโยรุหรือเปล่า แต่ว่าผมใช้โยรุนะ มันกว้างดีนะครับผม นี่ ก็ เอ เอฟ เค ไปจนกว่าจะได้ ไม่ว่าจะได้หรือเปล่านะ ลองตีหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยตัดแล้วกัน ได้เปล่า โอเค งั้นขอ เอ เอฟ เค สักพักแล้วกันนะ อ่ะ โอเค ทุกคนได้แล้วนะครับ สำหรับผ้าพันคออันนี้นะครับผม แต่ว่าผมก็ยังขาด อ่า ออฟ อันนี้อยู่นะครับ เท่าไหร่วะ ออฟ dark ป่ะ โอเค ออฟ dark สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มต่อละกันนะครับ อ่ะ โอเค ครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนดาบก่อนละกันนะฮะ ขอเก็บก่อนนะครับ น่าจะครบแล้ว น่าจะไม่ขาดอะไรแล้วนะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนดาบเป็น เออ เป็นไอ้ dark ไอ้ DarkKatana ก่อนละกันนะ ใช่ครับผมมาสามารถเปลี่ยนได้ คือแบบว่าเรา เราไม่ต้องทำใหม่นะ คือ คือใครที่เคยทำแล้วอะสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ใช่ครับแบบ อ่ะ เปลี่ยนเลยนะครับ อ่ะ มาแล้ว ไหนดูซิ ตังน่าจะพอมั้ง ไม่น่า ไม่น่าเกิน เอ่อ ผมมีมัน ไม่น่าเกินเจ็ดร้อยล้านไหม เท่าไหร่ ดูสิ เอ่อ แสนสองร้อยห้าสิบล้านนะครับ โอ้ โอเค มีดาบนะครับ กะโหลก กาโหลก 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 ออฟ ผ้าพันคอ อ่ะ ประมาณสามอย่างนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วสุยๆ ไอ้นาง ถ่ายปกเลย เดี๋ยว วันนี้ดีกว่า สว่าง นี่ ถ่ายปกเลย เย้ โอเคมา เรามาลองที่ skill แรกนะครับผม skill Z เอาเฮียติดป้าย <laughs> skill X เฮียรั่วเลย skill C V อุ้ย เอาเรื่องนะฮะ มีแค่นี้ใช่ไหมสี่ skill นะครับ โอเค ประมาณนี้ระดับซุยๆนะครับผม นี่ ฟับโจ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 โอเคนะทุกคน อ่ะ เราไปดูดาบต่อไปนะ ไม่ได้ว่าใช้ดาบหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอไปอ่านก่อนแล้วกันว่าถ้า ถ้าทำได้เดี๋ยวผมมาทำในคลิปให้ให้ดูเลยแล้วกันนะนะครับ ไอ้ดาบที่เราไปไอ้ดาบที่เราไปเจอก่อนนั้นนี้นะ ไม่แน่ใจว่าใช้ดาบหรือเปล่านะ แต่มันเขียนว่า อาวุธอะ น่าจะเป็นดาบแหละนะครับ ขออนุญาตไปดูก่อนนะ เอาเอาให้ได้มาเฉย เก็บเลย <laughs> เก็บเลย ดูแป๊บนะครับ มันต้องใช้อะไร คาตานะแมว ออฟน้ำ ฮะ ฮะ what ออฟน้ำ ออฟ ออฟน้ำเหรอ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ออฟน้ำ ของใหม่เหรอ ผมไม่คุ้นชื่อเลยนะ อ๋อ นี่ไง เอ้ย ผมทำได้ว่ะ โอ้ ทำได้ว่ะ ตังค์เท่าไหร่ ร้อยแสนสามร้อยล้าน เอ้ย พอดี โอเค โอเค เดี๋ยวทำให้ดูเลยทุกคน เดี๋ยวมาทำดูนะทุกคน เดี๋ยวขอฟาร์มนี้ก่อนแล้วกันนะ เอ่อ skill ใช้ไงวะ V อะ ว้าว Amazing โอเค โอเค เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกัน จิ้ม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 เฮ้ย เฮ้ย skill เท่ดีว่ะ บึ้ม โอเค ฟาร์มแป๊บ เอ้า ได้ไวจังวะ โห ได้สองอันเลย อ่ะ เก็บไว้อันหนึ่งนะครับผม เราต้องไปเอาคาตานะมาใช่ไหม คาตานะแมว โอเค เราต้องไปเอาคาตานะมานะครับผม ขออนุญาตไปเอาคาตานะสักครู่แล้วกันนะครับ ส่วนแมวเนี่ยผมมีตั้งหกอันอยู่แล้ว ก็แป๊บๆก็ได้แล้วนะครับ <laughs> ง่ายจังวะอันนี้ อ่ะ เอาคาตานะมานะครับผม คาตานะ อ่ะ ครบแล้ว ทำเลย นี่ ดาบอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าเท่เหมือนกันนะเนี่ย ถ่ายปกเลย เฮ้ย ได้สองเล่มในคลิปเดียวเลยเหรอ อันตรายจริงๆเลยนะเนี่ย skill แรกครับ skill Z skill X ประมาณนี้นะครับ skill C skill V โอเค ก็คลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ใครเล่นก็ผมก็ทิ้งลิงก์แบบนี้เอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์เช่นเคยครับ แล้วก็โค้ดด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บคุณน้องรัก